เพราะนี่คือคิ้วสายฝอที่ฉันแบบเป็นความใฝ่ฝันเลย หลังทำทันทีค่ะทุกคนค่ะก็ไม่ได้แต่งหน้าเลยนะก็คือมีแค่ทาปากนิดนึงเนาะเดี๋ยวทุกคนจะตกใจแล้วก็เนี่ยเพิ่งฝังสีคิ้วเสร็จทุกคนพวกและเทคนิคที่กวาทำนะคะเป็นเทคนิค combo ก็คือมีการแบบว่าลายเส้นบริเวณหัวนะคะแล้วก็มีเขาเรียกว่า contour บริเวณหาง ก็จะออกมาฟาดปัวแบบเราเคยแบบว่าศัลยกรรมยกคิ้วมานะคะแต่ว่าแผลเป็นไม่ได้มีแล้วแต่ว่ามันจะมีแบบรอยกรีดอันนี้ก็คือกริบ ไม่เห็นอะไรเลยทุกคนติดตามนะคะได้ที่เพจ Claire ค่ะทุกคนค่ะ Claire by SLC นะคะของเรามีหลายเทคนิคเลยไม่ว่าจะเป็น แบบลายเส้นนะคะแบบ contour นะคะหรือว่าแบบนี้คือแบบ combo ค่ะทุกคนค่ะ